เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเองรัชชา วันนี้อยู่เกม Blue Archive กับช่วง จัด tier list ตีบอส ก็เพิ่งคิดได้สดๆเลยนะ ก็วันนี้เราเอามากี่ขึ้นปกนะ เพราะว่าถ้าใครเข้าไปในเพจ Blue Archive ใน Facebook ก็จะเห็นได้ว่าบอสตัวต่อไปคือบีนา ก็เลยเอามากี่ขึ้นปกนะ แล้วก็เราจะมาจัด tier list กันนะวันนี้ เอาละเราจะต่อ insert ภาพมา แปะเลย เออ นี่แหละ อันนี้เลย ก็จะเห็นได้ว่าผมเอามากี่ขึ้นเลยนะ เพราะว่ามากี่เนี่ย เกิดมาเพื่อตีบอสนี้เลยแหละ ผมว่านะ แล้วก็ถ้าเรียงลำดับก็คือ S A และก็ B พวกนี้ก็คือตัวใช้งานได้แบบแน่นอน คุณจะเอาตัวไหนลงก็ทำ damage ได้ดีเหมือนกัน ส่วนลงจากนั้นน่ะเหรอ จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ ผมไม่ได้แนะนำพวกนั้นเท่าไหร่ ก็ใส่เอาไว้เฉยๆนะ เอาละก็เราไปดูตัวละครที่น่าเอามาใช้กันดีกว่านะ ผมขอย้ำว่าผมจะเอาแค่ตัว S มานะ เอาละไปดูกันดีกว่า เอาละครับมาดูที่ตัวแรกกันเลยก็คือมากิมากิก็จะเป็นตัวละครที่ทำ damage เดี่ยวได้แรงแบบแรงมากๆ ในสถานที่คือ ธรรมชาติใช่ ในธรรมชาตินางทำ damage ได้แรงแบบเวอร์วังมากเลย ผมก็เลยคิดว่าจะเอานางเนี่ยแหละเป็นตัวตีบอสอันดับหนึ่งเลย เพราะว่านางน่ะตีได้แค่บอสบีนาเท่านั้นซะด้วยสิ เอาละด้วยความที่ skill X ของนางน่ะสร้างความเสียหายเดี่ยวได้แรงมาก บวกกับ skill พื้นฐานที่เมื่อล็อกเป้าและ skill รองทำงานอีกเมื่อโดนล็อกเป้า damage จะแรงขึ้นทำให้มากิเป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับตีบอสบีนาอย่างมาก โอเคสำหรับมากิก็มีเท่านี้แหละ ไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า ตัวต่อไปก็คือเนรุก็ผมไม่ได้มีนางอะนะ แต่ผมรู้ว่า skill นี้เลย เพิ่มสถานะความโกรธเนี่ย จะทำให้นางน่ะทำ damage skill EX ได้แรงขึ้นด้วย เพราะมันจะแรงขึ้นอีก 1.7 เท่าไง เมื่ออยู่ในสถานะโกรธ บวกกับ skill รองที่เมื่ออยู่ในสถานะโกรธแล้ว damage จะแรงขึ้นอีก 31%บวก skill ติดตัวที่เพิ่มความเสียหาย cri อีกทำให้นางน่ะยิงบีนาได้แรงมาก เพราะในธรรมชาตินางก็ damage แรงด้วยนะ ก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เหมาะสำหรับตีบอสบีนาเลยแหละ โอเคสำหรับเนรุจะมีเพียงเท่านี้ละมั้ง ไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า โอเคครับ ก็มาดูตัวต่อไปก็คืออาคาเนะ ก็อาคาเนะจะเป็นตัวละครที่ผมปั้นขึ้น 3 ดาวซะแล้วสิที่จริงนางแค่ 2 ดาวนางก็เก่งแล้วแหละ ก็คือเราจะมาเอา skill EX ของนางนี่แหละ ก็คือสร้างความเสียหาย 712%ให้ศัตรูหนึ่งเป้าหมายและลดค่าป้องกันอีก 3% ผมบอกเลยว่าการลดค่าป้องกันเนี่ยจะทำให้บีนาเนี่ยนิ่ม นิ่มมากๆ นี่เป็นผักเลยเว้ย บวกกับ skill นี้ที่ทำให้ลดอัตราการหลบหลีกของบีนาได้ ถึงจะมีโอกาสแค่ 10% ก็เถอะ แค่นี้นางก็เจ๋งแล้วเว้ย เพราะว่านางใช้ค่าคอสแค่2เอง โอเค ไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า ตัวต่อไปก็คือโยริก็ ไม่ต้องพูดมากทำเพลงอะไรนะสำหรับโยริเป็นตัวละครสีเหลืองที่เก่งที่สุดนะตามที่ผมดูมาใช้ค่าคอสแค่3ด้วยทำ damage ถึง 666% ในรูปทรงกรวย แล้วหลบหลีกได้อีกต่างหาก แค่นี้ก็รู้แล้วว่านางเนี่ยแหละตัวที่เก่งที่สุดในสีเหลืองนะ แต่เดี๋ยวก่อนนางไม่ได้ทำ damage แรงใน พื้นที่ธรรมชาติก็เถอะ แต่ด้วย skill ของนางเนี่ย ทุก skill เนี่ยโคตรแรงเลยทำให้นางเนี่ยเป็นตัวละครที่ ทำ damage ได้ดีมากสำหรับบอสวีนาเพราะนี่เลย ขณะที่ตัวเองไม่มีกำบังเว้ย ไม่มีกำบัง damage ก็จะแรงขึ้น 43% ผมบอกเลยว่า damage จะแรงแบบเวอร์ๆเลย เอาละไปดูกันที่สาย special ตัวแรกก็คือ นี่คือตัวละครแนะนำอันดับหนึ่งของสาย special เลย ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วแหละสำหรับสาย special ในการตีบอสบีนาก็คือคาริน คารินมี skill EX ที่เรียกได้ว่าเอาไว้ตีบอสบีนาชัดๆ ด้วยการที่สร้างความเสียหาย 1,099% ของค่าโจมตี 1 เป้าหมายสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอีก 625% เมื่อเป้าหมายมีขนาดมหึมาหรือคือตีบอสนั่นเอง แค่นี้ damage นางก็พุ่งไปถึง 1,700% แล้วอะนะ ไม่ต้องบวกกับนี่เลย เมื่อบวกกับ ความชอบของนางที่เมื่อตีในธรรมชาติ damage จะแรงขึ้นอีกหลายเท่าตัว แล้วก็ มาดูกันที่ skill รองอีกเพิ่มค่าโจมตีของฝ่ายเรา และนี่อะไรเนี่ย สร้างความเสียหายหนึ่งเป้าหมายทุก 40 วินาที มีโอกาส 50% ที่จะหมดสติ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนางเท่าไหร่ แต่รู้แค่ว่า skill นี้แหละเหมาะมากๆ ไปดูต่อไปกันดีกว่านะ โอเคครับ มาอยู่ที่หน้าฮิบิกิกันแล้ว ก็จะเห็นได้ว่าเป็นตัวละครที่เหมาะสำหรับตีทุกอย่างบนโลกใบนี้ นางนี่ฟาดได้แม้กระทั่งพระเจ้าแล้วแหละ เอาเถอะ เพราะว่านางน่ะมี skill นี่ไงล่ะ สร้างความเสียหาย 358% ของค่าโจมตีให้กับศัตรูในรัศมี 5 วง ผมบอกเลยว่า skill นี้มันไปได้แบบครอบคลุมจักรวาลมากเลยอะนะ นี่นางเป็นพระเจ้าหรือเปล่านะ บวกกับ skill รองเพิ่มความเสียหาย cri ของฝ่ายเราอีก 10% อันนี้ก็มีประโยชน์สุดๆเลย โอเคครับ ไปดูกันที่การจัดทีมกันดีกว่านะ เพราะวันนี้ผมก็พูดมาเยอะแล้ว ไปดูกันดีกว่า โอเคครับ มาอยู่ที่หน้าการจัดทีมกันแล้ว ส่วนตัวผมน่าจะใช้เป็นอาคาเนะ มากิ ที่จริงถ้าใครมีเนรุกับอิโอริก็เอามาใส่แทนได้ แต่ผมไม่มี ผมก็เลยจะใช้โมโมอิและมิโดริแทน ส่วนตัว support ไม่สาย special ก็น่าจะเป็นฮิบิกิ ถ้าใครมีคาเรนก็ใส่น่าจะแทนสลีน่าได้ดีเลยแหละ แต่ผมไม่มีไง ผมเลยใช้สลีน่าแทน แต่ใครจะเอาโทโอทามะไปก็ได้นะ เพราะโคทามะบวก damage เข้าไปตรงๆด้วย skill 8 เพิ่มค่าโจมตีฝ่ายเรา ส่วนฮิบิกิก็เพิ่มค่า cri อีกก็ดีเลยแหละ เอาที่ไปดีกว่านะ ส่วนทีม 2 ผมจัดไว้แล้วก็คือมีพีน่า พีน่าเอาไว้ทำไมเหรอ skill X ของนางเนี่ยเป็นการตั้งป้อมก็พร้อมกับ reload กระสุนนะ เหมาะสำหรับการยิงบีนาได้ดีเลยแหละ ส่วนตัวซึบากิก็แทงอะนะ ไม่ต้องพูดมากหรอกเพราะว่านางคือแทงไงล่ะ ต่อไปอาซึสะ อาซึสะเป็นตัวละครสีแดงก็จริง แต่ยิงสีเหลืองเข้าถึง 1,500% อยู่ดีอะนะ เพราะว่า damage 1,500% เนี่ยยังไงก็คือเจ็บอะส่วนนาโนมิถึงผมจะให้ tier ต่ำไปหน่อยก็เถอะ แต่เพราะว่ามี skill รองที่เมื่อยิงเป้าหมายขนาดใหญ่ damage จะแรงขึ้น ผมก็เลยเอานางมาใส่ได้อยู่นะ ที่จริงใส่โคโทริมาแทนนางก็ได้นะเพื่อเพิ่มเกราะ แต่ผมอยากได้ damage จ๋าๆไปเลยนะ ส่วนตัวสาย special ผมก็จะใช้เป็นโคทามะเพื่อเพิ่ม damage แล้วก็เอาตัวละครฮานาเอะมาเพิ่ม heal ได้นะ ก็สำหรับทีมผมก็น่าจะเป็นแบบนี้นะ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้ามีคารินจะเจ๋งกว่านี้อีก โอเคครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละสำหรับวันนี้ไปแล้ว บาย
さて、これでいい感じじゃない？先生から見てどう？なんでそんないまいちな反応なの？もっと芸術魂を燃やしてみてみてよ。先生は何を描いたの？ <laughs> 何これ、めっちゃ面白い。こんな高いところで怖くないのかって？大丈夫、先生がそばにいるから。